โดนระเบิดตกรางอาจเสียเวลาหรือถึงสถานีช้าบ้างขอผู้โดยสารเข้าใจตามนั้นรถไฟ รถไฟไทยมีมาแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆพัฒนาเรื่องเสียเวลาเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟ
มาแล้วครับขบวนเจ็ดหกนะครับ วันนี้ช้าประมาณสามนาทีนะครับกำลังจะผ่านจุดตัดเครื่องกั้นอัตโนมัติบ้านดงสะพังนะครับแปดโมงสิบห้านะครับ ไปแล้วครับขบวนเจ็ดหก พอขอรอโบกมือทักทายนะครับแล้วก็ซิ่งจัดเลย ครับเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งนะครับไปตรง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีตองห้ามานะครับเราชมต่อไป มาแล้วครับขบวนตองห้านะครับ กำลังจะผ่านจุดตัดเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับผม บ้านกุศะนะครับผม กุศะกุศะอีกที่หนึ่งนะครับผม อันนี้นี่แปดแปดโมงสามสิบสี่นะครับ นี่ ขบวนห้าห้าห้านะครับได้ จี อี เอ สี่ห้าห้าสามนะครับวันนี้ มานู่นละ นี่นะครับ นะมานู่นละ ไฟมาแล้วนะครับ อืมเริ่มมีเสียงแล้วนะครับ นะมาละ เสียงหวีดมาแล้วนะครับ เปลี่ยนเสียงใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเสียงจากเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงมาเป็น ตองตองกันนะครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับขบวนตองห้า พอขอรอเปิดวีทักทายนะครับ แค่ป่าอยู่คันท้ายนะครับผม เดี๋ยวดูแค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม